ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับได้ พามา ชมคอกงัวครับนี่ครับ เป็นงัว ท้องใหญ่ท้องแก่เขานี่นอนครับ หลังจากเอาออกไป อ่าย่างแปลงขึ้นมาครับ เขาก็เลยนอนเลยครับนี่ นี่ครับ ยังบ่ได้รู้ว่าเขามีอาการเป็นแบบไหนครับนี่ครับ เขาเก้าเดือนนอน แบบนี้แหละครับ นี่คืออาการของเขานะครับ หลังจากที่ผมได้เอาไปปล่อยแปลง ช่วงเช้าครับเอาขึ้นมากอ่ะโอ้ เห็นอาการนอนเลยครับ นอน นอนบ่ลุกครับนี่ ขาบ่เหยียดนะครับ กินอย่างนอนผมยันว่ามี เหยียบตะปูบ่นอนนี่ครับนอนบ่ลุกเลย เจ้าท้องนี่ครับที่เขาเดือนที่เก้าแล้วครับนี่ครับ นี่คลอดเมษาแล้วครับนี่เดือนเมษาสงกรานต์ครับ หลังจากที่เอาไปปล่อย ตอนเช้าแล้วครับขึ้นมานอนแบบนี้แหละครับบ่ลุกเลยครับนี่ ลูกก็ดิ้นอยู่ครับ ลูกดิ้นดีอยู่ ออกอาการ รู้สาเหตุเขานะครับ ว่าเขานอนแบบใดครับเอาใบไม้ให้กินก็ บ่กินครับ นอนแล้ว ท้องแก่ สงสัยแล้วครับนี่ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ